มาราเคช Exclusive Spa สถาบันการดูแลสุขภาพและความงาม ด้วยสุดยอดเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ออร์แกนิค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาในธีม The Joy of Color โดยมีกรรมการบริหารได้แก่ คุณธัญชยนัท มณีศิลป์ เบิร์น มิสเตอร์โทมัส จอห์น โรเบิร์ต เบิร์น และคุณพิมพ์ญาดา เชี่ยวชาญกิจสกุลให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น อีกทั้งมีแขกพิเศษอย่างแม่ราตรีแห่งหอบุปผชาติ ออมพิยดาอัครเสรณี และแชมเปญเอ็กซ์สองเซเลบดัง เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานนี้
ในครั้งนี้ครับ
เอ่อถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็คงต้องตอบว่าดีใจมากค่ะ เพราะว่า จากที่เราเริ่มต้นตอนที่เราเปิดบริษัทใหม่ๆ จนถึงวันนี้คือกว่าจะได้ มาถึงวันนี้จริงๆอ่ะเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆจริงโดยเฉพาะปีแรก พอมาถึงณ วันนี้ที่เราครบรอบเจ็ดปีแล้ว แล้วก็ทางลูกค้าคือลูกค้า วี พี ของเราอ่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เขาซื้อคอร์สกับเราจนถึงวันนี้เขาก็ยังอยู่กับเรา ถ้าถามจริงคือมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆจริงที่มันไม่ใช่พูดว่าเรื่องประสบความสำเร็จ แต่คือสิ่งที่ดีใจและภูมิใจคือลูกค้าของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้ก็ยังอยู่กับเรา นี่คือความที่เราภูมิใจมากกว่าค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราคือเราเราทำ marketing ค่อนข้างเยอะมากๆ ลูกค้าใหม่ๆของเราตกต่อเดือนก็ประมาณ ห้าหกสิบ ท่านแต่ละสาขานะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีสามสาขาแล้ว ใช่ค่ะ อย่างอย่างที่เราเคยแจ้งไปตอนที่เรา grand opening ของเพทรานะคะ ว่ากลางปีหน้าจริงอ่ะสิ่งที่นกอยากทำคือนกอยากทำแบบ all day spa ซึ่ง plan นั้นอ่ะมันเป็น plan business ที่ค่อนข้างใหญ่ แต่สิ่งที่อยากจะทำจริงคือ เราจะมีทั้งในส่วนของตัวร้านอาหารที่เป็นออร์แกนิก มีบาร์เล็กๆ ที่สามารถฟังเพลงแจ๊สได้ แล้วก็ลูกค้ามาที่สปาของเราคือสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวัน ดื่มได้นิดหน่อย ทานอาหารออร์แกนิกก็ได้ ผ่อนคลายก็ได้ นั่นคือ plan ที่ที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วอะค่ะ คิดว่าคงจะเป็นประมาณกรกฎาปีหน้า ใช่ค่ะ โซนสุขุมวิทเหมือนเดิมอะค่ะ ใช่
ในส่วนของพี่แชมป์เคยได้มาสัมผัสกับคอร์สของที่นี่บ้างน้อยแค่ไหนติดใจตรงไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อพี่แชมเปญเคยมาแล้วก็เมื่อก่อนพี่แชมเปญเป็น brand ambassador ของที่นี่ค่ะมาราเกสของที่นี่อะค่ะแล้วก็ ก็จริงๆแล้วก็ลองด้วยตัวเองนะคะอย่างเรื่องเรื่องสปาทรายแล้วก็เรื่องลดความอ้วนตอนนั้นพี่แชมเปญอ้วนมากก็จะเปิดตัวพี่แชมเปญเราต้องมามาทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ผลนะคะคือต้องเข้าใจว่าที่นี่เขามี เครื่องที่ทันสมัย ซึ่งพี่จำเป็นปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะพอมาเห็นเห็นสถานที่ที่นี่ที่เขามีเครื่องที่ทันสมัยที่ลดความอ้วนลดสัดส่วน คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสัดส่วนเป็นบางจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลดได้แต่อย่าอย่าคิดว่าเราจะลดน้ำหนักนะคะ ต้องเข้าใจว่าเวลามาเนี่ยเขาจะเขาจะวัดเราแล้วก็มันส่วนส่วนที่เขาทำแบบเราใช้บริการไปเนี่ยมันจะลดได้จริงๆสาม สี่เซนห้าเซนแล้วแต่แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะ แต่อย่าคิดว่าเราจะลดน้ำหนัก น้ำหนักมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยลงน้ำหนักอาจจะเท่าเก่า แต่ว่า body เราอาจสัดส่วนเราจะเล็กลงต้องเข้าใจตรงนี้นะคะไม่ใช่ว่ามาเนี่ยไม่เห็นจะผอมเลยอะไรไม่ใช่นะคะ
สัดส่วนใช่ใช่
ยังไม่ได้มีโอกาสลองค่ะ แต่มาลองแน่ค่ะ
อือฮึ อืม
รอลูกปิดเทอมก่อน อยากลองทรายค่ะ
อืม
บ่อทรายเนาะ
ใช่ค่ะคุณน้องจะ
ทรายอยู่ทรายอยู่ตรงนู้นนะคะไม่ใช่ทรายตรงนี้
<laughs>
เขาบอกอยากลองทราย
คล้ายๆเห็นเป็นบ่อ
คือตัวทรายของเราอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเป็น signature ของมาราเกตเราจริงๆอะค่ะคือที่เราเริ่มต้นแรกๆที่ลูกค้าให้ความสนใจคือตัวบ่อทรายนี่แหละค่ะมันเป็นแบบถ้าเราพูดตามภาษาญี่ปุ่นก็คือบ่ออายุวัฒนะถ้าถามว่าทำไมคนญี่ปุ่นอายุยืนคือที่ญี่ปุ่นนะคะเขาชอบแช่ออนเซ็นใช่ไหมคะแล้วก็แช่ในส่วนของตัวบ่อทรายแบบนี้เหมือนกันมันจะมีในส่วนของตัวแร่ธาตุค่อนข้างเยอะมากๆห้าสิบเจ็ดชนิดอะค่ะอย่างที่เวลาเราลงไปแล้วอะคือต้องลองอะค่ะถึงจะได้รู้ว่า feel หลังจากที่เราทำจริงๆมันเป็นยังไงถ้าเราไม่ลองเนี่ยคือเราอย่างนกบอกไปอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่าหรือว่า feel เป็นยังไงลองเสร็จทำเสร็จจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายมากๆยิ่งทำเสร็จนะคะของเรามันจะเป็นแบบโปรแกรมเช่นว่าลงทรายเสร็จจะมีการต่อนวดอโรมาซึ่งการนวดอโรมาของเราอะค่ะคือมันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นมากๆเพราะว่าถ้านวดอโรมาของเราก็ไม่เหมือนที่อื่นใช่เพราะว่าเราเราก็จ้าง training มาโดยเฉพาะของเราเหมือนกันใช่ค่ะ
ก็คืออ่าในส่วนของเราเนี่ยอย่างที่อยากจะบอกอีกนิดนึงก็คือเราไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะ อย่างตัวทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ยเราพยายามคิดค้นตัวใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันมีความแตกต่าง อย่างเช่นอย่างที่คุณนกแจ้งไปเรื่องของท่านวด เราก็คือ create ท่านวดให้คุณครูมาสอนคิดท่านวดใหม่ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่อื่น เวลาลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกถึงความแตกต่าง รวมถึงทั้งตัวทรายเองหรือว่าทรีทเมนต์อื่นๆเองเนี่ยคืออยากจะแจ้งว่าถ้าเกิดได้เข้ามาตรงนี้คือเรามั่นใจว่าคุณเข้ามาแล้ว แล้วคุณได้มารับบริการของเราคือทั้งในเรื่องของการบริการการ service และความเอาใจใส่ อันเนี้ยคือเราจะไม่ยอมให้มันด้อยไปกว่าใคร แล้วเราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะ ส่วนการที่จะเข้ามาติดต่อได้ยังไง ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ Marrakech Exclusive Spa Facebook นะคะ แล้วก็ Peta Wellness Center ในส่วนของ Facebook สามารถเข้าติดต่อแล้วก็ inbox ได้เลยค่ะ ในนั้นมีโปรโมชั่นเยอะเลย